ครับเอสเพลย์ขอท่านผู้ชมมาที่สนามเขาคร็อกเตเดียมครับผู้ชมกนนารแข่งขันศึกฟุตบอล M150 ร้อยห้าสิบแชมเปนชิพหรือไทยลีก2ประจำฤดูกาล2021ถึง22นะครับเป็นการพบกันร,ระหว่างเจ้าทีนครับชนะฟาร์นบิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองการทีเด็ดนะครับโดยมีคุณธนรัตน์เบื้องวิชัยคุณแล้วก็ผมสุภเลิศสุดอกเขียวทำหน้านที่เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับทีมเยือนเมืองการยูเต็ดครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับมาในชุดสีน้ําเงินแดงครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับส่วนชนัตตพรบิลมาในชุดเก่งครับเสื้อชมพูกางเกงดําจะบุกจากซ้ายไปขวาในหน้าจออนุวัฒน์วางยังถึงนกขวิดครับได้ดวลเดี่ยวกันแล้วนกวิดได้โอกาสสัตไก่ยิงจังหวะแรกครับกระชอกแต่ก็ไม่พลาดครับปริน ได้บุกขึ้นมาปฏิภานชายไหลต่อให้กับดพวิทย์ด็พวิทย์ได้ดวลเดี่ยวแล้วด็พวิทย์หักเข้า,าซ้ายแต่ว่ามุมไม่มีแล้วยังได้อยู่ไหลมาตวัดยิงหงสไม่ตรงหวยจะออกที่ใครครับในการสับไกลยิงเป็นเชากดด้วยขวาบอลฉลบแต่ว่าไปตรงตัวของซูเบธีวันมาครับไชนาทขวาเติมภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์มีพื้นที่มีเวลาครับในไ,ไหล ขอส่งเองแต่ว่าลุกกรอบไปนิดเดียวครับวันยาวของอนุวัตรครับวันมาอยู่ที่นพวิดนพควิดพาบอลจี้ขึ้นมาไหลทะลุช่องมาสวยแล้วก็ได้ตีโอ้โหไปนิดเดียวครับโอ้โหไม่ได้จังหวะนี้ชัยนาน่านเสียดายครับจังหวะให้นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับนบพควิดโอ้เกือบเป็นทาง ปฏิพันธ์ไทยครับเนี่ยครับยกลูกนี้โอ้โหยกคือเอาชัวร์แล้วอะไรครับแต่ว่าบิดเยอะเกินไปนี่ครับโอ้โหทุกมาเชื่อมครับไหออนมงเช็ดมาก็ติดเวริ่งดันจ,จ่ายเข้ากลางครับติดปฏิพันธ์บอลมาอยู่ที่สุดชาวเปลี่ยนเร็วมาซ้ายทันทีครับเรย์โนอัสซัมซาวได้ติดเครื่องเลยครับเพื่อนเติมแล้วอัสซ่าขอเองหรือเปล่าจัดตายจ่ายมาให้กับทางสุโข ปาดกลับมาไขออนกปลโอ้ยข้ามคานอย่างน่าเสียดายครับแนวรุกยังคลิกกันไม่ติดครับจ่ายมากกใกล้ๆพิกมาสวยครับดักลาสพาบอลหนีมา2ด่านบอกให้เพื่อนเติมมาแล้วครับข้า <nein> งในมีเปิดไปลุ้นหน้าประตูแล้วก็ได้โขก <ho> <ส><ด>ข้ามคานไปครับโอ้โหจังหวะล้นประตูของชานา ا จากการมงของดักลาสคาร์โดโซนี่ครับอืมอกาศจังหวะจะ พาดด้วยนะครับของบอลต่อครับอน,นุวัตรยอดเข้าไปหน้าประตูพักอ,อกมาแล้วก็เบลลิงตันโอ้ยกดดิ่งฝาบอลข้ามคานไปเนี่ยครับอยู่ที่จังหวัดจบสกอร์ของพวกเขาแล้วนะครับทางชายน่าทอนบิลวาริทอรให้ใกล้ๆค,ครับอนุวัตรคืนสั้นไปแล้วขอสองบ้างโอ้ยแต่ว่าบอลลุกกรอบออกไปอื เข้ากลางมาชิงมาสวยครับเรนโนอสซัมซาวอสซัมซาวได้ดวลเดี่ยวแม่ลอดถ่ายไม่ได้แล้วก็แปร์เดี๋วนี้ไซรัสครับถึงหน้าก็ขยับแล้วครับวางยาเป้าหมายอยู่ที่ราชาโนนครับเติมขึ้นมาบอลลงสวยครับจะให้กับทางไคออนบอลพาร์กมาแล้วก็ไหลต่อให้กับรัชาโนได้สองโอ้โหข้ามคานครับไม่น่าเชื่อว่าจะไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้วรินทร์ เปลี่ยนแกนมาวิธีว่างดัก,กลาสบกส,สวนไปเอ้าหูบอลตกพื้นครับแม่ยังดีที่ไม่ตรงกอกครับจบไปแล้วครับแล้วก็พุทธศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับชัยนาทพัฒเ์วสเปิร์กับเมืองการยูเต็ดอยู่สูตรประตูต่อศูนครับลุเตบุมครับอนุวัฒน์เปิดไม่ขึ้นอ้าวบอลยังถูกคลิกอยู่แล้วก็ตวัดยิงเข้าไปหนต้านแต่ว่ายังติดเซฟของปรินช้านี้ก็อาจจะโดนบีบก็คงแต่ว่า ต้องชมตะินเลยครับออกมาปิดไวเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่มุมสักครู่นี่ครับแต่ว่าจับบอลไม่ดีครับแล้วก็มาเข้าทางครับอนุวัตเจ้าเดิมครับเปิดมาคราวนี้ได้มงยังติดบอลครับสุดเช่ากระจายมาก็ไม่ดีครับไหลคืนมาเวลลิงตันได้สับแต่ว่าลื่นไปครับบอลไปเข้ามือของปรินดูแล้วน่าจะเป็นทางอนุวัตที่แหละครับยอดเข้าไปแล้วก็ออก่าตัดได้สวยครับปรินเอาลับดูดมือแต่ว่า มีเสียงนกหวีดแล้วครับเดี๋ยวนี้บอลขนานเส้นมาครับมีความเร็ววรายุทธหลุดไปแล้วครับแล้วก็ได้จริงแต่ว่าติเช่บรีโอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำก็ใช่นาทพยายามจะเล่นทำชิ่งครับเบิ้ลจังหวะเดียวก็ยังไม่แม้เอ้าอาบิโชคสกัดพาเข้ามาที่แฮริสันไคออนอาริสันเลี้ยงจี้เปิดยัดแล้วก็ยิงเข้าประตูตเองครับโอโ้โหเลื่องการออกนำไปแล้วครับ1-0 โอ้โหสกัดเข้าประตูตัวเองครับทางดาเนียสไซรัสครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ไฮสันไคออนนี่แต่งไปมุมแคบแล้วครับสถานการณ์บีบบังคับให้ยิงยัดเข้าไปครับยิงขึ้นผ่านสุดท้ายแล้วก็เป็นดาเนียลไซรัสครับที่สกัดผิดเกมเข้าประตูตัวเองครับดูครับแต่งบอลไปมุมแคบครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับจะปาดจะไม้เพื่อนครับไฮสันไคออน ล้าทางานก็เหมือนจะจ่ายไม่เจอเพื่อนด้วยครับนี่ครับสุดท้ายแล้วก็เป็นดาเนียลไซรัสครับที่ทักาลบไม่ทันอาจจะผิดเลี่ยมไปด้วยครับมาน้อยจังหวะครับแต่ว่าได้ประตูขึ้นนำครับเหมือนกันโอ้โหถือว่ามีโชคครับเซ็งเลยครับดารเรียลไซรัสครับยครับจ่ายทะลุช่องมาครับปฏิพันธ์ชัยโอ้โหจ่ายมาทะลุช่องจังหวะนี้มีความใหญ่ครับแล้วก็ได้ยิงโดยสเปซอีกแล้วครับโอ้โหกริน หยุดลูกยิงของวรยุทธ์อยู่หมัดเลยครับดูอีกครั้งครับภาพเช้าอกาสตีเสมอของชัยนาทครับวรยุทธ์อีกครั้งนึงครับอนนวัวนครับยอดเข้าไปแล้วก็ได้โขกโดยใส่รัดแต่ว่าบอล้ามขานครับจ่ายไปที่วรยุทธ์เอาบอลลงสวยครับไหลต่อให้กับดักลาสหลุดมาแล้วก็ขาอ่อนแต่ว่าจงยิงได้ติดเซฟของกอรินอีกครั้งครับยังไม่พ้นอะไรเวริงตั้งยิงซ้ำไปอีกทีคราวนี้ฉลับ แล้วก็ออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมแดกลาสคาโดโซครับเปิดมาครับแล้วก็ได้โขกกันเตะมุมลูกกรอบอย่างน่าเสียดายเลยครับแดกลาสคาโดโซช่วยได้ประตูตีเสมอครับยอดไปมงสวนกลับมาครับปฏิพานธ์ชัยปฏิพาน์ชัยมีพื้นที่หาชอยแล้วครับหาชอยแล้วจะยิงเองไหมจะยิงเองไหมยังครับปั๊มแล้วก็กดด้วยซ้ายเทานี้ห่วงเฉียดเสาไปอย่างนั้เสียดายครับดูว่ามีแฉลบหรือเปล่าครับ ผิวรัฐการโอ้โหโดนอัดทั้งุูกทั้งคนเลยครับแต่ยังมาเข้าทางของทารอัสมเซาดีดไปพื้นที่ว่างให้กับไพออนหลุดมาแล้วก็ได้จิ้มโอ้โหยังติดบล็อกครับจังหวะลุ่นประตูตีสเสมอของเชยน,นาถอนดีลครับสัญญาจะผู่งลุ้นมาอนุวัฒน์ส่องแล้วก็ปัดไปได้ครับโอ้โหบรินวันนี้เซฟดีจริงๆครับแทงเสาลึกนี่ก็มีตัวรออยู่ด้วยครับโอ้โหถือว่าต้อชิดพันครับ เปิดไปแล้วก็โขกทิ้งไปได้ครับจังหวะ2เป็นของใครครับยังเบียดแย่งกันอยู่เหมืองการได้โต้กลับเร็วครับโอ้โหพื้นที่ว่างเหลือบันบานเลยครับอาซัมเซาอาซัมเซาหลุดไปแล้วครับดวลหนึ่งหนึ่งแล้วก็จิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมือกลางยูเต็ตมีห่างไปเป็น2ประตูต่อศูนย์ครับจากเลนโดอาซัมเซาโอ้โหนี่ครับเหมือนจะเหมือนจะเกี่ยวไม่ติดครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเกี่ยวมาได้แล้วจิ้มไปเลยครับ คิดว่าจะแตะหลบหนึ่งจังหวะนะครับแต่สุดท้ายเอาชัวร์ครับจิ้มสวนไปเลยโอ้โหจิ้มลอดผางขาของสเมธีด้วยครับบ่งทิ้งไปได้สวยครับกราวิธยิระพงโดนดักอยู่2ด่ดานแย่งบอลไปได้ครับจ่ายทะลุช่องมาแฮริสันไคออนแฮริสันไคออนได้เข้าพื้นที่อันตรายล็อกหลบแล้วก็กจะยิงติดสุเมธีหบอลออกหลังไปอย่างนี้นเสียดายครับโอ้โหภูมิพัฒภูมิพัฒไหลกับ ไปให้พรันยูครอสไปแล้วก็ได้โคกแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปวราย,ยุตสมหนา้าก็เป็นนักชาติสุดท้ายของเกมนี้ทันทีครับจบเกมครับเหมือนการยืนแต่ครับบุกมาเอาชนะชัยนาทันบิลไป2องประต,ตูต่อสูนย์ครับ